สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง ที เค Channel นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจในการเล่นเกมเพื่อความสนุก และหาเงินสร้างรายได้ไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิป รวมถึงจะได้ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆ ในการแนะนำการเล่นเกมมือถือเพื่อหาเงินด้วยนะครับสำหรับราคาเงินเกมของแต่ละเกมที่สามารถเล่นหาเงินได้ ผมอัปเดตราคาเงินของแต่ละเกมในกลุ่มเพจเกมมือถือเล่นหาเงินด้านล่างคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ผมจะมีการอัปเดตให้ทุกเดือนนะครับ รวมถึงกลุ่มเพจที่มีการซื้อขายไอเทมในการเล่นเกม รวมถึงซื้อขายเงินของแต่ละเกม ผมก็ทิ้งกลุ่มเพจไว้ให้ในกลุ่มของเกมมือถือเล่นหาเงินไว้ให้แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ที่กลุ่มเพจด้านล่างคลิปเลยนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม Cabal M Mobile เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะหาพาเพื่อนๆนะครับ ไปหาแหล่งไอเทมราคาดีมาขายนะครับ เพราะว่าไอเทมชิ้นนี้ผมมองว่ามันสามารถที่จะขายได้เงินในราคาที่ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวจะเป็นไอเทมชิ้นไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันที่ตลาดก่อนเลยนะครับ แล้วค่อยไปดูว่าแหล่ง drop ไอเทมนะครับ drop ที่ไหนบ้างนะครับอ่ะอันดับแรกเดี๋ยวเราไปดูที่ตลาดครับ ครับสำหรับที่ตลาดนะครับที่จะพามาดูไอเทมนะครับ ที่ผมขายเดี๋ยวดูที่ผมขายได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูว่าเขาขายที่ตลาดกันเท่าไหร่นะครับ นี่ครับที่ผมจะแนะนำก็คือเจ้าอัปเกรด คอโลนะครับ ตัวนี้ครับเป็นหินอัปเกรดระดับต่ำนะครับ ซึ่งผมขายอยู่ที่ชิ้นละ สองแสนเก้าหมื่น นะครับ ก็ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ชิ้นนะครับ ก็ผมจะกดรับเลยนะครับ นี่ครับ ก็รวมเป็นเงินทั้งหมดนะครับ เจ็ด เจ็ด เอ็ม นะครับ ประมาณ เจ็ด เอ็ม ก็มีการหักภาษีนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับ จาก เจ็ดจุดแปด ก็เหลือประมาณ เจ็ด เอ็ม เศษๆนะครับ นี่ครับ เราก็แค่นี้เราก็ได้เงิน M มาแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูนะครับสำหรับที่ผมจะแนะนำก็คือเจ้าคอนะครับ ที่ใช้ในการอัปเกรดนะครับ ว่าทำไมมันถึงมีราคานะครับ นี่นะครับที่ตลาดนะครับสำหรับอัปเกรดคอโลนะครับ เป็นหินอัปเกรดระดับต่ำนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สามแสน นะครับ สามแสน ไปจนถึง สามแสน กว่าๆนะครับ ซึ่งผมขายนะครับ ผมไปวางขายที่ สอง สองแสนเก้า นะครับ ก็คือ สองจุดเก้า เค นะครับ ซึ่งใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ มีคนมาดึงนะครับ คือลดลงไปแค่ยอมลดลง หนึ่งหมื่น นะครับ เพื่อที่ให้มันขายออกง่ายนั่นเองนะครับ ก็รู้สึกว่ามันขายออกง่ายมาก เพราะว่าพวกหินอัปเกรดนะครับ มันเป็น มันเป็นไอเทมที่ไม่ว่าตลาดนะครับ จะเปลี่ยนไปยังไงก็แล้วแต่ผู้เล่นก็ยังต้องการอยู่เสมอ เพราะว่าต้องใช้ในการอัปเกรดพวกอาวุธพวกชุดนะครับ ก็เลยทำให้ไอเทมพวกนี้มันค่อนข้างมีราคา แล้วก็หาได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าไปหาที่ไหนนะครับ อันนี้คืออัปเกรดระดับต่ำนะครับ ทีนี้เราไปดูอัปเกรดระดับกลางบ้างครับ สำหรับอัปเกรดระดับกลางก็อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น นะครับ ผมก็มีอยู่หลายก้อนนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เอามาขายนะครับ คือผมขายแบบระดับต่ำไปก่อนนะครับ ก็นี่ครับประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะครับสำหรับระดับกลาง แล้วก็ต่อมาครับเป็นระดับสูงนะครับ ระดับสูงก็อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปจนถึงระดับสูงที่สุดนะครับ นี่ครับอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น นะครับ ก็เกือบเกือบ หนึ่ง เอ็ม เลยนะครับ ทีนี้เราไปดูนะครับว่าการที่เราจะไปหาไอเทมพวกนี้มาขายนะครับ เพื่อให้ได้เงินเร็วๆเนี่ย เราจะไปที่ไป drop ที่ไหนบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสถานที่แรกนะครับ ครับสำหรับสถานที่ที่เราจะไปหาพวก core อัปเกรดมาขายนะครับ แต่ละระดับนะครับ ซึ่งเราจะต้องไปหาใน dungeon นะครับ มันจะหาได้ง่ายมากนะครับ แต่ว่าแต่ละ dungeon เนี่ยมันจะ drop คนละอย่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นนี่ครับ ในส่วนของกุญแจครับ อันนี้ผมจะลองซื้อให้ดูเลยนะครับว่าแล้วไปหาที่ไหนนะครับ ก็ถ้าเกิดใครจะซื้อในร้านที่เขาวางขายในตลาดก็ได้นะครับ หรือว่ามาซื้อกับคนนี้ก็ได้ครับ คนที่เป็นเหมือนคนแก่ใส่ชุดคลุมตรงนี้นะครับ นี่ครับ ผมจะซื้อนะครับ พวกกุญแจไปนะครับ ราคา แปดแสน นะครับ ก็เดี๋ยวผมค่อยจะมาให้ดูทีหลังนะครับ ว่ามันจะคุ้มไหมนะครับ ในการที่ซื้อ แปดแสน แล้วนะครับ แล้วเราไปไปลง dungeon เพื่อหา core มาขายนะครับ เพราะว่า core อ่าถ้าอย่างต่ำนะครับ ก็ก้อนละ สามแสน ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างสูงก็ เก้าแสน เกือบ หนึ่ง เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูสถานที่แรกกันก่อนครับ อ่าซึ่งมันก็จะแบ่งเลเวลนะครับ ของผมก็จะมีเลเวลหนึ่งกับเลเวลหกนะครับ ซึ่งผมจะไปเลเวลหนึ่งให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับสำหรับ dungeon ของกุญแจนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่เมืองบอดี้ไอซ์นะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ อยู่ที่เมืองบอดี้ไอซ์ด้านล่างข้างๆนะครับ จะมีรูปหัวกะโหลกอยู่นะครับ เห็นไหมครับที่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็เป็นตรงนี้นะครับ ถ้าใครจะเข้านะครับ ใครมีกุญแจก็เข้าไปได้เลยนะครับ ก็นี่ครับของผมก็เป็น เอ่อเป็น dungeon arena นะครับเลเวลหนึ่งนะครับก็ก็คือเป็นกุญแจสีขาวเมื่อกี้นะครับ ก็ผมจะยังไม่เข้านะครับ ให้บอกให้เพื่อนๆรู้ว่ามันเข้าจากตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะ drop พวก core อัปเกรดหลายรูปแบบนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ dungeon ต่อไปครับ ซึ่ง dungeon ต่อมานะครับ ก็คือ dungeon เลเวลห้าสิบห้านั่นเองนะครับ ซึ่ง dungeon นี้นะครับก็จะ drop ทั้ง core ระดับต่ำแล้วก็ระดับกลางนะครับ ซึ่ง dungeon ห้าสิบห้านะครับ จะอยู่ที่เมือง Green Despair นะครับ ก็รูปด้านล่างซ้ายนะครับ ที่เป็นหัวกะโหลกนะครับ ถ้าเกิดใครมีใบ dungeon นะครับ ซึ่งใบ dungeon จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็คือ map pass นะครับ ก็เป็นใบ dungeon ของเลเวลห้าสิบห้านะครับ ถ้าเกิดใครมีนะครับ ก็สามารถไปหา drop core มาขายได้นะครับ จาก dungeon ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะ drop core ระดับต่ำแล้วก็ระดับกลางนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราไปดู core ระดับต่อไปนะครับ นี่นะครับสำหรับดันต่อไปที่ drop core นะครับ ระดับกลางนะครับ นั่นก็คือดัน แปดสิบห้า นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นรูปเจ้า หัววัวนะครับ เป็นเขาวัวนะครับ รูปสีน้ำเงินนะครับ ก็เป็น dungeon ตรงนี้ครับ อยู่ใน map นะครับ Undead Ground นะครับ จุดตรงกลางนะครับ ก็ถ้าใครมีก็เข้าไปนะครับ ตรงนี้จะ drop core ระดับ medium นะครับ อันนี้จะอาจจะไม่ได้จากกล่องด้วยนะครับ อาจจะได้ทั้งจากตัว monster ใน dungeon ด้วยก็ได้นะครับ อันนี้เป็น dungeon แปดสิบห้านะครับ ทีนี้นะครับไปดู core ที่สามารถ drop ได้จาก core ที่ระดับสูงกว่านี้นะครับ นั่นก็คือ core high นะครับ core high นะครับสำหรับไอเทมที่ใช้ในการไปหานะครับก็คือ นี่ครับเจ้าเพชรแดงนะครับ ซึ่ง drop จาก monster ใน map ไหนนะครับ ก็ผมแนะนำไปในคลิปที่ผ่านมานะครับ ถ้าใคร ไม่เจอนะครับ หรือว่าไม่รู้นะครับ ก็ไปดูจากลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ ผมทิ้งไว้ให้แล้วว่า ใบลงดันแต่ละใบนะครับ drop จาก monster ตัวไหนแล้วก็แผนที่ไหนด้วยนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับสำหรับใครที่มีแล้วนะครับ ก็คือให้กดย้ายไปได้เลยครับ นี่ครับสำหรับดัน เก้าสิบห้า จะอยู่ที่นี่นะครับ สำหรับดัน เก้าสิบห้า จะอยู่ที่เมืองพอร์ตลักนะครับ เป็นด้านล่างขวานะครับ ด้านล่างขวาก็จะเป็นดัน เก้าสิบห้า ซึ่งตรงนี้ก็จะ drop core ระดับ high นะครับ หรือว่าระดับสูงนั่นเองนะครับ ก็มาหากันได้นะครับสำหรับใครที่มีใบดันนะครับอ่ะทีนี้นะครับ ไปดันสุดท้ายนะครับที่มี core ระดับสูงที่สุดนะครับ หรือว่าเรียกว่า core high high grade ก็ได้นะครับ เป็น core ระดับสูงที่สุด ซึ่งราคาก็เมื่อกี้ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าแสน กว่านะครับ จนถึง หนึ่ง เอ็ม นะครับ ก็ถือว่าเป็น core ที่มีระดับที่ดีมากๆ นั่นก็คือ dungeon หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับ ซึ่งใบไป dungeon หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่ง dungeon หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ จะอยู่ที่เมืองนะครับ Lakeside นะครับ ก็ประมาณด้านบนด้านบนขวานะครับ ที่เป็นรูปหัวกะโหลกนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีใบดันนะครับ ซึ่งในดัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่ผมแนะนำนี้นะครับ จะ drop เจ้า core high ระดับสูงนะครับ แต่ว่าจากคลิปที่ผ่านมาที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็มัน drop อาวุธนะครับ ที่เป็นอาวุธสี สีส้มด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากหาไปใช้นะครับ แต่ว่านำไปขายไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะ ไปหา ไอเทมตัวนี้มาใช้ได้ ซึ่ง option ของมันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับเนี่ยครับก็สามารถมาหา drop ได้โดย เราจะต้องกำจัดบอสตัวสุดท้ายนะครับ แล้วกล่องมันจะตกลงมาก็แล้วก็ลุ้นนะครับว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับ แล้วก็ได้ option อะไรบ้างครับ ถือว่าเป็นของที่ดีมากๆนะครับ ที่ใครจะใช้ในในในการเสริมความแกร่งให้กับตัวละคร ซึ่งมันจะเป็นอาวุธระดับ จี สิบเอ็ด นะครับ โอเค ถ้าใคร ดูคลิปที่ผ่านมาแล้วเห็นก็จะเห็นว่าผมพาไปจนถึงดันบอสตัวสุดท้ายนะครับ ก็ แต่ว่าตัวของเราเนี่ยจะต้องถึกหน่อย ถ้าไม่อย่างนั้นก็อาจจะ ตายได้นะครับ เพราะว่ามันก็ monster มันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าใครคิดว่าไหวนะครับ ก็เลเวลสัก ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ เนี่ย สามารถมาหา core ระดับสูงได้ ซึ่ง core ระดับสูงนะครับ มันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งจุดเก้าจุดห้า ถึง หนึ่ง เอ็ม นะครับ แต่ทีนี้นะครับ ที่ผมไปซื้อใบตัวนี้มานะครับ อ่าพอดีผมไป drop มันหาได้ช้านะครับ ซึ่งผมก็มี drop ได้บ้างนะครับ แล้วก็เอามาเข้า dungeon เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าทีเนี้ยถ้าเกิดใครจะซื้อนะครับ ผมมองว่านะครับ ถ้าเกิดเข้าไปนะครับ ได้ core ระดับสูงเนี่ย สัก สอง เม็ดนะครับ ซึ่งเม็ดละ เก้าจุดห้า M เก้าจุดห้า เค นะครับ คือ เก้าแสนห้าหมื่น นั่นแหละ ซึ่งใบตัวเนี้ยผมซื้อมาเมื่อกี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เอ็ม นะครับ ถ้าเกิดเราสามารถหาได้ สอง ก้อนนะครับ นั่นคือเราได้กำไรไปแล้วนะครับ ซึ่งมันโอกาสที่จะขายออกได้ง่ายมากสำหรับ core นะครับ นี่คือถ้าเราสามารถ drop core ได้นะครับ แต่ว่าถ้าหรือจะไม่ได้จริงๆ ก็อาจจะได้ไอเทมชิ้นอื่นที่มาขาย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราด้วยนะครับ ว่ามันหาได้ยากได้ง่ายแค่ไหน เดี๋ยวผมจะลอง ลุยเข้าไปให้ดูสัก รอบก็แล้วกันในคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็จะมาบอกว่าในแต่ละดันเนี่ยในการหา core เนี่ยได้กี่เม็ดคุ้มค่ากับการซื้อใบลง dungeon ที่ตลาดไหม หรือว่าเราควรจะไปฟาร์มหาใบ dungeon เองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกสำหรับคลิปนี้ก็ให้รู้ว่าแต่ละดันที่ผมบอกมาเนี่ย สำหรับดัน ห้าห้า ดัน แปดห้า ดัน เก้าห้า ดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ดันที่เป็น dungeon กุญแจนะครับ ก็สามารถ drop core แต่ละระดับได้ ซึ่งราคาก็ถือว่าดีมากตั้งแต่สอง ตั้งแต่ สามแสน จนถึง เก้าจุดห้า นะครับ เก้าจุดห้า เค นะครับ คือ เก้าแสนห้าหมื่น ก็ถือว่าไปหามาขายได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะ ทิ้งไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแจ้งอีกทีว่าแต่ละ dungeon เนี่ยมัน drop core ได้เยอะไหมคุ้มค่ากับการที่เราจะเข้า dungeon ไหมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ